ทำหยิบรีโมทให้พ่อหน่อย รีโมทอะ
Hello?
หยิบรีโมทให้พ่อหน่อยปะรีโมทอยู่ตรงหน้าทีวีครับ Nong Tham ทำหยิบรีโมทให้พ่อหน่อย รีโมท
ไอ้ยะ
รีโมทอยู่ตรงนี้ ไปหยิบรีโมทมาเนี่ยรีโมทอยู่ตรงเนี้ยลูกเห็นไหม ไปหยิบรีโมทมาหน่อยไปเร็ว ไปเอารีโมทมาไป ไปเร็ว รีโมทหยิบรีโมทมาเร็ว ลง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  เออหยิบรีโมทมา รู้ไหมรีโมทอยู่ไหน หยิบรีโมท <laughs> หยิบรีโมทมา รีโมทอยู่ตรงนี้เนี่ยรีโมทเนี่ยทำเนี่ยรีโมท หยิบรีโมทมาเร็ว
No, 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 no.
เอา เฮ้ยหยิบรีโมท <laughs> มาหยิบรีโมทมาให้พ่อเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วหยิบรีโมทมา เร็ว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  ไม่หยิบนะหยิบปิดไว้ อ่ะ เร็วหยิบรีโมทมา รีโมท ไปหยิบรีโมทให้หน่อย เร็วรีโมท ดูสิจะรู้ไหมรีโมทหยิบรีโมทมา เร็ว รีโมทถึงว่าเอา เอื้อมมือไปสิเอื้อมมือ เอื้อมมือไป เออ นั่นแหละ รีโมทนั่นให้พ่อ ขอบคุณครับเก่ง